สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นความรู้กันอีกครั้งนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่าเกิดเหตุการณ์เอ่อไม่คาดฝันขึ้นเป็นคดีอาญา และทีนี้ใครสักคนต้องไปแจ้งความหรืออาจจะต้องยื่นฟ้องต่อศาลคำถามแรกๆเลยที่น่าจะผุดขึ้นมาก็คือ เอ๊ะ แล้วเราต้องไปศาลไหนล่ะศาลก็มีตั้งเยอะแยะใช่ไหมครับ จะเลือกไปที่ไหนดี วันนี้เราจะมาเอ่อค่อยๆ ไขข้อข้องใจนี้กันครับ กับเรื่องที่ผมว่าสำคัญมากๆเลยนะสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งเริ่มศึกษากฎหมาย หรือว่าอยากทำความเข้าใจกระบวนการยุติธรรมทางอาญา นั่นก็คือเรื่องเขตอำนาจศาลครับ โดยเราจะอิงจากเอกสารที่เราได้รับมากันนี่แหละครับ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เป็นเหมือนเออประตูบานแรกเลยนะคะของการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทางอาญา คือถ้าเราเริ่มต้นผิดไปผิดศาลตั้งแต่แรกเนี่ยเอ่อคดีมันก็อาจจะไปต่อไม่ได้เลย หลักการเรื่องเขตอำนาจศาลตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าปวิอาญานะคะ โดยเฉพาะที่อยู่ในมาตรา ยี่สิบสอง แล้วก็มาตราอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเนี่ย ถือเป็นกติกาพื้นฐานมาก ๆ เลยค่ะว่าศาลไหนกันแน่ที่มีอำนาจจะรับพิจารณาพิพากษาคดีความผิดที่เกิดขึ้น เพื่อให้ทุกอย่างมันเดินไปตามขั้นตอน แล้วก็เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ
อ๋อ เหมือนกับว่าต้องเลือกสนามแข่งให้ถูกที่ถูกทางก่อนจะเริ่มแข่งว่างั้นเถอะนะครับ โอเคครับ งั้นเรามาค่อยๆ แกะดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า ว่ากฎหมายเขาวางกรอบเรื่องนี้ไว้อย่างไรบ้าง เริ่มจากกรณีที่เอ่อพื้นฐานที่สุดก่อนเลยนะครับสำหรับคดีอาญาทั่วๆไปเนี่ยศาลไหนบ้างครับที่จะมีอำนาจรับพิจารณาคดีได้
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ เริ่มที่หลักเกณฑ์ทั่วไปมาก ๆ ตามปวิอาญามาตรา ยี่สิบสอง นะคะ อันนี้เป็นฉบับที่แก้ไขเพิ่มเติมแล้ว ซึ่งมาตรานี้ถือเป็นหัวใจหลักเลยค่ะ คือจะบอกว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ย คดีอาญาจะไปขึ้นศาลไหนได้บ้าง หลักๆก็จะมีอยู่เอิ่มสามกรณีค่ะ ที่กฎหมายเปิดช่องให้ทางฝ่ายโจทก์เนี่ยสามารถเลือกได้
สาม กรณีนะครับ
ใช่ค่ะ กรณีแรกเลยนะคะคือ หนึ่ง. ศาลในท้องที่ที่ความผิดเกิดขึ้น หรืออ้าง หรือเชื่อว่าได้เกิดขึ้น ตรงนี้อาจจะต้องแยกดูนิดนึงนะคะคำว่าเกิดขึ้นเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจน คือสถานที่ที่เกิดเหตุจริง ๆ เช่น สมมติมีการทำร้ายร่างกายกันในร้านอาหารแห่งหนึ่งศาลที่ดูแลท้องที่ที่ร้านอาหารนั้นตั้งอยู่ก็มีอำนาจค่ะ
ครับผม แล้วคำว่า อ้างหรือเชื่อว่าได้เกิดขึ้นล่ะครับ อันนี้มันต่างกันยังไง แล้วทำไมกฎหมายถึงต้องเขียนเผื่อไว้แบบนี้ด้วยครับ มันดูกว้างๆนะครับ
อ๋อ เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือคำว่าอ้างว่าเกิดขึ้นเนี่ย ก็คือสถานที่ที่โจทก์เขาระบุมาในคำฟ้องนะคะ ว่าเขาเชื่อว่าเหตุการณ์มันเกิดที่นั่น ส่วนเชื่อว่าได้เกิดขึ้นอันนี้จะน่าสนใจนิดนึง คือมันใช้ในกรณีที่อาจจะยังไม่แน่ชัดแบบร้อยเปอร์เซนต์ว่าจุดเกิดเหตุมันอยู่ตรงไหนกันแน่ แต่อาจจะมีพยานหลักฐานหรือข้อเท็จจริงบางอย่างที่มันชี้ หรือทำให้มีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าเออความผิดเนี่ยน่าจะเกิดในท้องที่นั้นๆน่ะ ที่กฎหมายต้องเขียนเผื่อไว้แบบนี้ก็เออเพื่ออำนวยความสะดวกในการเริ่มต้นคดีนะคะ เพราะบางทีตอนแรกเริ่มจริง ๆ มันอาจจะยากที่จะชี้ชัดจุดเกิดเหตุได้แบบเป๊ะๆเลย
อ๋อ เข้าใจครับ พอจะมีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกนิดไหมครับ โดยเฉพาะตรงเชื่อว่าได้เกิดขึ้นเนี่ยครับ
ได้ค่ะ ในเอกสารก็มีตัวอย่างอยู่พอดีเลยนะคะ สมมุติว่านายดำไปทำร้ายร่างกายนายแดง ในซอยเปลี่ยวๆที่หนึ่ง ซึ่งมันคาบเกี่ยวกันระหว่างอำเภอบางซ้ายกับอำเภอเสนาในจังหวัดอยุธยา ตอนแรกเนี่ยอาจจะไม่แน่ใจเลยว่า เอ๊ะ จุดที่ลงมือเนี่ยมันอยู่ในเขตอำเภอไหนกันแน่ แต่สมมติว่ามันมีคดีแพ่งที่เกี่ยวข้องกัน ฟ้องกันไปก่อน แล้วศาลแพ่งท่านวินิจฉัยข้อเท็จจริงแล้วว่า เออ จุดเกิดเหตุเนี่ยมันอยู่ในเขตของอำเภอบางซ้าย อันนี้ก็จะค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งสมมติว่าดูแลอำเภอบางซ้ายอยู่ ก็เป็นศาลในท้องที่ที่ความผิดเกิดขึ้น ตามหลักข้อหนึ่งเนี้ยค่ะ
ครับ
หรืออีกตัวอย่างหนึ่งที่อาจจะเข้าข่ายเชื่อว่าได้เกิดขึ้นนะคะ คือสมมุติว่ามีคนไปเจอศพคนถูกฆ่าตายอยู่ริมแม่น้ำแล้วก็พบร่องรอยการต่อสู้ หรืออาจจะเจอมีดหรือหลักฐานอื่น ๆ แถวๆนั้น ซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยมันอยู่ในเขตของอำเภอเมืองสิงห์บุรี ทีนี้แม้ว่าเราอาจจะไม่รู้แน่ชัดว่าคนร้ายลงมือฆ่าตรงไหนกันแน่ อาจจะฆ่าที่อื่นแล้วเอาศพมาทิ้งตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าการพบศพแล้วก็ร่องรอยสำคัญสำคัญในเขตอำเภอเมืองเนี่ย ก็ถือเป็นเหตุอันควรเชื่อว่า ความผิดฐานฆาตกรรมเนี่ยมันได้เกิดขึ้นณท้องที่นั้น ดังนั้นถ้าจะฟ้องคดีฆาตกรรมนี้ก็สามารถไปฟ้องที่ศาลจังหวัดสิงห์บุรีที่ดูแลอำเภอเมืองได้เหมือนกันค่ะ ตามหลักข้อนี้เลย
อ๋อ ครับครับ เข้าใจแล้วครับ คือต้องมีเหตุผลหรือมีหลักฐานพอสมควรที่จะทำให้เชื่อได้ ไม่ใช่ว่าเดาสุ่มๆเอาเอง แสดงว่านี่คือทางเลือกแรกที่ดูจากสถานที่เกิดเหตุเป็นหลัก และทางเลือกอื่นล่ะครับ มีอีกไหม
มีค่ะทางเลือกที่สองนะคะคือศาลในท้องที่ที่จำเลยมีที่อยู่หรือถูกจับ อันนี้จะเปลี่ยนไปมองที่เอ่อตัวจำเลยเป็นหลักค่ะ คือไม่ว่าความผิดจะไปเกิดขึ้นที่จังหวัดไหน ไกลแค่ไหนก็ตามนะคะ แต่ถ้าตัวจำเลยเนี่ยเขามีภูมิลำเนาหรือว่าอาศัยอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งในเขตศาลไหนศาลนั้นก็มีอำนาจพิจารณาคดีได้ค่ะ หรืออีกกรณีหนึ่งคือถ้าจำเลยอาจจะกำลังหลบหนีอยู่ แล้วตำรวจตามไปจับกุมตัวได้ในเขตศาลไหนศาลที่ท้องที่ที่จับกุมตัวได้นั้น ก็มีอำนาจพิจารณาคดีได้เช่นกันค่ะ
หมายความว่าต่อให้ไปก่อเหตุที่เชียงใหม่ แต่บ้านจริง ๆ อยู่กรุงเทพหรือว่าหนีไปแล้วโดนจับได้ที่ภูเก็ต
ศาลที่กรุงเทพหรือศาลที่ภูเก็ตก็มีสิทธิพิจารณาคดีที่เกิดที่เชียงใหม่ได้ด้วยเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ ใช่เลย นี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่กฎหมายให้ไว้ ก็อาจจะเพื่อความสะดวกในการติดตามตัวจำเลย หรือว่าการนำพยานหลักฐานที่มันเกี่ยวข้องกับตัวจำเลยโดยตรงมาสืบที่ศาลนั้นๆนะคะ
โห น่าสนใจครับ มีความยืดหยุ่นเหมือนกันนะครับ แล้วทางเลือกที่สามล่ะครับ เห็นว่ามี สาม กรณี
ในกรณีจำเลยไม่มีที่อยู่และถูกจับนอกราชอาณาจักร อันนี้จะเป็นกรณีที่เอ่อค่อนข้างพิเศษหน่อยนะคะ ใช้สำหรับสถานการณ์ที่จำกัดมากๆ คือความผิดเนี่ยอาจจะเกิดนอกประเทศไทยเลย ตัวจำเลยเองก็ถูกจับนอกประเทศไทยด้วย และที่สำคัญคือจำเลยไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งในประเทศไทยเลย กรณีแบบนี้เนี่ยถ้าหากว่าพนักงานสอบสวนของไทยในท้องที่ใด ท้องที่หนึ่งได้ทำการสอบสวนคดีนี้ไว้ศาลในท้องที่ที่พนักงานสอบสวนท่านนั้นสังกัดอยู่ ก็จะมีอำนาจพิจารณาคดีนี้ได้ค่ะ
อ๋อ เป็นข้อยกเว้นพิเศษจริง ๆ นะครับ สรุปคือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยโจทก์ก็มีตัวเลือกอยู่พอสมควรเลยว่าจะไปยื่นฟ้องที่ศาลไหนดี อาจจะเลือกศาลที่ใกล้ที่เกิดเหตุตามข้อ หนึ่ง หรือจะเลือกศาลที่ใกล้บ้านจำเลย หรือศาลที่จับจำเลยได้ตามข้อ สอง การที่กฎหมายให้ทางเลือกหลายทางแบบนี้ มันสะท้อนหลักการอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
หลักๆ เลยก็คือเพื่ออำนวยความยุติธรรมแล้วก็ความสะดวกสบายนะคะ ให้ทั้งฝ่ายโจทก์แล้วก็ฝ่ายจำเลยสามารถเข้าถึงกระบวนการได้ไม่ลำบากจนเกินไป แต่ว่าในทางปฏิบัตินะคะ การเลือกศาลเนี่ยบางทีก็อาจจะต้องพิจารณาปัจจัยอื่นๆ ประกอบด้วยเหมือนกัน เช่นศาลไหนจะสะดวกในการนำพยานเข้าสืบมากกว่ากัน หรือบางทีอาจจะดูไปถึงเรื่องภาระคดีของแต่ละศาลด้วยซ้ำไปค่ะ แต่อย่างไรก็ตามอันนี้คือหลักเกณฑ์ทั่วไปนะคะ ยังมีกรณีที่มันซับซ้อนกว่านี้อีกค่ะ
อย่างเช่น กรณีไหนบ้างครับ เมื่อกี้เหมือนมีเกริ่นๆไว้ว่าถ้าความผิดมันเกิดนอกราชอาณาจักรไปเลยเหรอครับ อันนั้นจะไปขึ้นศาลไหน
ค่ะสำหรับความผิดอาญาบางประเภทนะคะ ที่กฎหมายไทยกำหนดโทษไว้ชัดเจนเลยว่าแม้จะไปทำนอกราชอาณาจักร ก็ถือว่ามีความผิดและต้องรับโทษในประเทศไทยได้ เช่น พวกความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐ การปลอมเงินตรา หรือความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์บางมาตรานะคะ กรณีแบบนี้เนี่ยปวิอาญามาตรา ยี่สิบสอง วงเล็บ สอง วงเล็บขอไข่ เขาก็กำหนดไว้ต่างหากเลยค่ะว่าศาลที่มีอำนาจหลักๆ เลย ก็คือศาลอาญาที่กรุงเทพมหานครค่ะ หรืออีกทางเลือกหนึ่งก็คือศาลในท้องที่ที่มีการสอบสวนคดีนั้นเกิดขึ้นในประเทศไทย
อ๋อ หมายความว่าสมมติถ้ามีแฮกเกอร์อยู่ที่ต่างประเทศ แต่เจาะระบบเข้ามาในไทยสร้างความเสียหาย อันนี้ก็ถือเป็นความผิดตามพรบคอมใช่ไหมครับ คดีแบบนี้ก็อาจจะไปฟ้องที่ศาลอาญาในกรุงเทพหรือว่าศาลที่ตำรวจไซเบอร์เขาทำการสอบสวนอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นไปตามหลักการนั้นเลยค่ะ ตัวอย่างเรื่องแต่ส่งข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ข้ามแดนที่อยู่ในเอกสาร ก็เข้าข่ายนี้เลยค่ะ ซึ่งก็สมเหตุสมผลนะคะ เพราะว่าศาลอาญาเนี่ยโดยทั่วไปก็จะมีความพร้อมในการพิจารณาคดีที่มันซับซ้อน หรือมีความสำคัญระดับประเทศ หรืออาจจะเกี่ยวพันกับต่างประเทศอยู่แล้วค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ทีนี้นอกจากเรื่องนอกประเทศแล้ว มีความซับซ้อนแบบไหนอีกครับ ที่กฎหมายวางหลักเกณฑ์ไว้ต่างหาก ผมเคยได้ยินคำว่าความผิดต่อเนื่อง หรือกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทอะไรทำนองนี้ครับ มันเกี่ยวข้องกับเรื่องเขตอำนาจศาลด้วยไหมครับ
เกี่ยวข้องโดยตรงเลยค่ะ อันนั้นก็คือกรณีที่ปวิอาญาวางหลักเกณฑ์เพิ่มเติมไว้อีกในมาตรา ยี่สิบสาม และมาตรา ยี่สิบสี่ ค่ะ
ครับครับ
เรามาเริ่มที่ความผิดต่อเนื่องตามมาตรา ยี่สิบสาม กันก่อนนะคะ เชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะคะว่ามันต่อเนื่องกัน คือเป็นการกระทำความผิดที่มันไม่ได้จบลงในท้องที่เดียว อาจจะเริ่มทำที่หนึ่งแล้วก็ไปทำต่ออีกที่หนึ่ง หรือว่าการกระทำมันเกิดที่หนึ่งแต่ผลของมันดันไปเกิดในอีกท้องที่หนึ่ง หรือแม้กระทั่งมีความตั้งใจหรือเจตนาที่จะทำผิดในหลาย ๆ ท้องที่ต่อเนื่องกันไปเลยค่ะ
ฟังดูเอ่อซับซ้อนกว่าเดิมเหมือนกันนะครับ แล้วแบบนี้ศาลไหนจะมีอำนาจพิจารณาคดีล่ะครับ ต้องเลือกเอาที่ใดที่หนึ่งหรือว่ายังไงครับ
กฎหมายในมาตรา ยี่สิบสาม นี่ค่อนข้างใจกว้างมากค่ะ คือกำหนดให้ศาลในทุกท้องที่ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดนั้น มีอำนาจพิจารณาคดีได้ทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นท้องที่ที่เริ่มลงมือทำผิด ท้องที่ที่การกระทำผิดมันดำเนินผ่านไป หรือท้องที่ที่ผลของการกระทำมันไปปรากฏค่ะ
โอ้ทุกที่ที่เกี่ยวเลยเหรอครับ ขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมครับ ว่าแบบไหน ถึงจะเรียกว่าต่อเนื่องแบบนี้
ได้ค่ะ ตัวอย่างคลาสสิกที่ในเอกสารยกมาก็ชัดเจนดีนะคะ สมมุติว่าตำรวจที่อำเภอเมืองเชียงราย จับกลุ่มผู้ต้องหาลักลอบขนยาเสพติดได้ ผู้ต้องหาเนี่ยเขารับยามาจากชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน ผ่านเข้ามาทางอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย แล้วก็กำลังจะเดินทางต่อไปเพื่อจะไปส่งยาให้ลูกค้าที่นู่นเลยค่ะอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เห็นไหมคะว่า การกระทำนี้มันต่อเนื่องกันเป็นเส้นทางยาวเลยตั้งแต่จุดรับยา ผ่านแม่สาย ผ่านเมืองเชียงราย แล้วก็อาจจะผ่านอีกหลายจังหวัดเลย กว่าจะไปถึงหาดใหญ่
ใช่ครับ มันเป็นกระบวนการเดียวกันเลยที่คาบเกี่ยวหลายพื้นที่มาก ๆ
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยศาลที่มีเขตอำนาจในท้องที่อำเภอแม่สายศาลในท้องที่อำเภอเมืองเชียงราย หรือศาลในท้องที่ใด ๆ ก็ตามที่เป็นทางผ่าน รวมไปถึงศาลในท้องที่อำเภอหาดใหญ่ด้วยถ้าไปส่งถึงที่นั่นจริง ๆ ก็ล้วนแต่มีอำนาจพิจารณาคดีนี้ได้ทั้งสิ้นเลยค่ะ โจทก์ก็สามารถเลือกฟ้องศาลใดศาลหนึ่งที่สะดวกได้เลย ลองคิดดูสิคะว่าถ้าไม่มีหลักเรื่องความผิดต่อเนื่องตามมาตรา ยี่สิบสาม อันนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น โจทก์อาจจะต้องไปไล่ฟ้องแยกกันในแต่ละท้องที่ที่การกระทำมันเกิดขึ้น ซึ่งคงจะวุ่นวายน่าดูเลยค่ะ
จริงด้วยครับ การมีมาตรา ยี่สิบสาม นี่ก็ช่วยให้การดำเนินคดีมันง่ายขึ้นเยอะเลยสำหรับความผิดลักษณะนี้
แล้วอีกกรณีที่คล้ายๆกันคือ ความผิดหลายเรื่องเกี่ยวพันกันตามมาตรา ยี่สิบสี่ล่ะครับ อันนี้มันต่างจากความผิดต่อเนื่องเมื่อกี้ยังไงครับ
ความผิดหลายเรื่องเกี่ยวพันกันตามมาตรา ยี่สิบสี่ เนี่ยนะคะ จะเน้นไปที่ความเชื่อมโยงของตัวความผิด หรือตัวผู้กระทำผิด มากกว่าที่จะเป็นการกระทำเดียวที่ต่อเนื่องกันไปนะคะ มันจะมีอยู่ สอง ลักษณะหลักๆนะคะ คือ หนึ่ง เป็นความผิดหลายฐานที่คนคนเดียวกันเป็นคนทำ เช่น นายกไปลักทรัพย์บ้านหลังหนึ่ง อันนี้ก็ผิดฐานลักทรัพย์ใช่ไหมคะ แล้วก็เอารถยนต์ที่ขโมยมาเนี่ยไปใช้ขับหนี อันนี้ก็อาจจะผิดฐานยักยอก หรือลักทรัพย์ซ้ำอีก แล้วพอหนีไปได้ก็ไปปลอมแปลงเอกสารทะเบียนรถคันนั้นอีก อันนี้ก็ผิดฐานปลอมเอกสาร แบบนี้คือคนเดียวทำผิดหลายด่าง ที่อาจจะต่อเนื่องกันในแง่เหตุการณ์นะคะ แต่ว่าเป็นความผิดคนละฐานคนละกรรมกัน สอง เป็นความผิดหลายฐานที่เกี่ยวพันกัน โดยมีผู้กระทำผิดหลายคน อันนี้คือมีคนร้ายมากกว่าหนึ่งคน และความผิดที่ทำมันเชื่อมโยงกัน เช่นนายขอกับนายคอ ร่วมกันวางแผนไปปล้นร้านทอง อันนี้ก็ผิดฐานร่วมกันปล้นทรัพย์ค่ะ
อ๋อ พอจะเห็นความแตกต่างแล้วครับ แบบแรกคือคนเดียวทำหลายกรรมแต่เกี่ยวเนื่องกัน แบบสองคือหลายคนทำกรรมเดียวกันหรือกรรมที่เกี่ยวเนื่องกัน แล้วแบบนี้เรื่องเขตอำนาจศาลจะเป็นยังไงครับศาลไหนจะมีอำนาจพิจารณา
หลักการในมาตรา ยี่สิบสี่ วรรคแรก ก็ยังคงเน้นความสะดวกเหมือนเดิมค่ะ คือศาลในท้องที่ใดท้องที่หนึ่ง ที่มีอำนาจชำระคดีความผิดฐานใดฐานหนึ่งที่เกี่ยวพันกันนั้น หรือมีอำนาจเกี่ยวกับจำเลยคนใดคนหนึ่ง เช่น เป็นที่อยู่ของจำเลยคนนั้น หรือเป็นที่ที่จำเลยคนนั้นถูกจับ ศาลนั้นก็จะมีอำนาจพิจารณาความผิดทุกฐาน และจำเลยทุกคนที่เกี่ยวพันกันนั้นได้เลยค่ะ
โห กรณีแบบมาตรา ยี่สิบสี่ เนี่ย ยิ่งดูจะให้อำนาจศาลเดียวกว้างขวางขึ้นไปอีกนะครับ การที่ศาลเดียวจะสามารถรวมพิจารณาทั้งหมด ทั้งคดีทั้งคนได้หมดเลยนี่ มันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างครับ
ข้อดีหลักๆ ก็คือความรวดเร็วแล้วก็ประหยัดค่ะ คือไม่ต้องไปฟ้องร้องหรือไปสืบพยานซ้ำซ้อนกันในหลาย ๆ ศาลทำให้ได้ข้อเท็จจริงที่ครบถ้วนในคราวเดียวไปเลย แต่ก็ต้องระวังเหมือนกันค่ะ เพราะว่าการรวมพิจารณาคดีที่มันซับซ้อนมาก ๆ ไว้ที่ศาลเดียวเนี่ย ก็อาจจะทำให้การพิจารณามันล่าช้าได้เหมือนกัน แล้วก็ต้องแน่ใจว่าจำเลยทุกคนเนี่ยได้รับโอกาสในการต่อสู้คดีอย่างเต็มที่ด้วยค่ะ
ขอยกตัวอย่างกรณีมาตรา ยี่สิบสี่ หน่อยได้ไหมครับ จะได้ชัดๆ
ได้ค่ะ สมมุติตามในเอกสารเลยนะคะนายแดงไปร่วมกับพวกปล้นทรัพย์ที่จังหวัดราชบุรี ความผิดฐานปล้นเกิดที่ราชบุรี พอปล้นเสร็จนายแดงก็หนีไปซ่อนตัวที่บ้านเพื่อนที่จังหวัดเพชรบุรี อันนี้อาจจะถือได้ว่ามีที่อยู่ชั่วคราวที่นั่น แต่สุดท้ายตำรวจก็ตามไปรวบตัวนายแดงได้ที่จังหวัดสมุทรสงคราม ถูกจับที่นั่น เห็นไหมคะว่ามันเกี่ยวพันกันหลายท้องที่เลย ทั้งที่เกิดเหตุราชบุรี ที่อยู่เพชรบุรี แล้วก็ที่ถูกจับสมุทรสงคราม ตามหลักมาตรา ยี่สิบสี่ วรรคแรกเนี่ยศาลจังหวัดราชบุรี หรือศาลจังหวัดเพชรบุรี หรือศาลจังหวัดสมุทรสงครามศาลใดศาลหนึ่งในสามแห่งนี้ก็มีอำนาจที่จะพิจารณาคดีปล้นทรัพย์คดีนี้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ใช่แค่นายแดงคนเดียวนะคะ แต่รวมถึงพรรคพวกคนอื่น ๆ ที่ร่วมปล้นมาด้วยกัน ถึงแม้ว่าพรรคพวกคนอื่นอาจจะไม่ได้มีที่อยู่ หรือไม่ได้ถูกจับในเขตศาลนั้นเลยก็ตามค่ะ
เอ่อสรุปคือถ้ามันเกี่ยวพันกันแล้ว ขอแค่ศาลนั้นมีอำนาจเหนือความผิดฐานใดฐานหนึ่ง หรือจำเลยคนใดคนหนึ่ง ก็เหมือนกับว่าดึงคดีทั้งหมด แล้วก็จำเลยทุกคนมาพิจารณาที่ศาลตัวเองได้เลย แต่ก็มีข้อควรระวังเหมือนกัน อย่างที่ในเอกสารอ้างถึงแนวคำพิพากษาฎีกาไว้ ว่าศาลอาจจะดูด้วยว่าความผิดที่อ้างว่าเกี่ยวพันกันนั้นน่ะมันเป็นกรรมเดียวกันจริง ๆ หรือเปล่า หรือเป็นความผิดที่เป็นฐานหลักกับฐานรองที่มันเกี่ยวเนื่องกันจริง ๆ ถ้ามันดูเป็นคนละเรื่องคนละราวกันไปเลยศาลก็อาจจะไม่รวมพิจารณาให้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ศาลท่านก็จะใช้ดุลพินิจพิจารณาถึงความเกี่ยวพันกันอย่างแท้จริงด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่เกี่ยวพันกันแบบเอ่อผิวเผิน นอกจากนั้นนะคะ มาตรา ยี่สิบสี่ วรรคสองยังให้หลักเพิ่มเติมไว้อีกว่า ถ้าความผิดที่เกี่ยวพันกันนั้น มันมีอัตราโทษหนักเบาไม่เท่ากัน โดยทั่วไปแล้วศาลที่มีอำนาจพิจารณาคดีสำหรับความผิดฐานที่โทษหนักกว่า ก็มักจะมีอำนาจพิจารณาความผิดฐานอื่นที่โทษเบากว่า ซึ่งเกี่ยวเนื่องกันนั้นไปด้วยเลยค่ะ เพื่อให้การพิจารณาโทษมันสมเหตุสมผลกันไป
เข้าใจแล้วครับก็มีรายละเอียดที่ต้องพิจารณาประกอบกันไป ไม่ใช่แค่ดูตามตัวบทเป๊ะๆอย่างเดียว สุดท้ายแล้วครับ มีอีกประเด็นหนึ่งคือ สมมุติว่าฟ้องคดีไปถูกศาลแล้วศาลนั้นมีอำนาจถูกต้องตามกฎหมายแล้ว แต่ต่อมามันเกิดมีเหตุจำเป็นบางอย่าง ที่อยากจะย้ายคดีไปพิจารณาที่ศาลอื่นแทน มันพอจะทำได้ไหมครับ
ทำได้ค่ะ กระบวนการนี้เราเรียกว่าการโอนคดีค่ะ ตามปวิอาญามาตรา ยี่สิบหก แต่ต้องย้ำนิดนึงนะคะว่า เป็นการย้ายคดีจากศาลหนึ่งที่มีอำนาจอยู่แล้ว ไปยังศาลอีกแห่งหนึ่งที่ก็มีอำนาจเช่นกันนะคะ ไม่ใช่ว่าย้ายจากศาลที่ไม่มีอำนาจ ไปยังศาลที่มีอำนาจ อันนั้นไม่ใช่การโอนคดีค่ะ
อ๋อ ต้องเป็นศาลที่มีอำนาจทั้งคู่ แล้วเหตุผลในการขอโอนคดีคืออะไรครับ ทำไมถึงต้องย้ายทั้งๆที่ศาลเดิมก็มีอำนาจอยู่แล้ว
เหตุผลอาจจะมีได้หลายอย่างเลยค่ะ เช่น เพื่อความสะดวกของคู่ความหรือของพยาน เช่น พยานส่วนใหญ่อาจจะอยู่ในเขตของศาลอื่นมากกว่า หรือเหตุผลที่สำคัญกว่านั้นก็คือ เพื่อให้การพิจารณาเป็นไปโดยเที่ยงธรรมค่ะ เช่น อาจจะมีข้อกังวลเกี่ยวกับอิทธิพลในพื้นที่นั้นๆ หรือมีเหตุอันควรเชื่อว่า การพิจารณาที่ศาลเดิมอาจจะเกิดความไม่เป็นกลางขึ้นได้ หรืออาจจะกระทบต่อความสงบเรียบร้อย แต่ว่าการขอโอนคดีนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆนะคะ ต้องมีเหตุผลที่หนักแน่นจริง ๆ แล้วก็มีขั้นตอนที่ค่อนข้างซับซ้อน ซึ่งศาลสูง เช่นศาลอุทธรณ์หรือประธานศาลฎีกาแล้วแต่กรณีไปนะคะ จะเป็นผู้พิจารณาคำร้องขอโอนคดีค่ะ อย่างในเอกสารที่อ้างฎีกาไว้ ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ศาลฎีกาท่านเคยวางแนวทางเอาไว้ค่ะ
โอเคครับ โห วันนี้เราก็ได้ไล่เรียงกันมาตั้งแต่หลักการพื้นฐานเลยนะครับ ตามมาตรา ยี่สิบสอง ที่ดูจากเอ่อสถานที่เกิดเหตุที่อยู่จำเลย หรือที่ถูกจับ ไปจนถึงกรณีที่ซับซ้อนขึ้นอย่างความผิดนอกราชอาณาจักร ความผิดต่อเนื่องตามมาตรา ยี่สิบสาม แล้วก็ความผิดที่เกี่ยวพันกันตามมาตรา ยี่สิบสี่ รวมถึงปิดท้ายด้วยเรื่องการโอนคดีตามมาตรา ยี่สิบหก ด้วย ก็น่าจะพอทำให้เห็นภาพรวมของเรื่องเขตอำนาจศาลในคดีอาญาได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่เอ่อกำลังเริ่มต้นศึกษาเรื่องนี้อยู่
ใช่ค่ะ หลักการทั้งหมดที่ว่ามานี้นะคะ ก็วางอยู่บนพื้นฐานของการสร้างสมดุลค่ะ ระหว่างการอำนวยความยุติธรรมให้มันมีประสิทธิภาพ รวดเร็ว กับการคุ้มครองสิทธิของคู่ความทุกๆ ฝ่ายเลย ทั้งฝ่ายผู้เสียหายเองที่ต้องการให้คนผิดได้รับโทษ แล้วก็ฝ่ายจำเลยเองก็ต้องมีโอกาสต่อสู้คดีในศาลที่กฎหมายกำหนดไว้อย่างเหมาะสมด้วย การเข้าใจว่าคดีควรจะไปสู่ศาลไหน จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่เอ่อสำคัญมากๆจริง ๆ ค่ะ
ครับผม การทำความเข้าใจหลักเกณฑ์พื้นฐานเรื่องเขตอำนาจศาลในวันนี้ ผมว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ ช่วยให้การศึกษาหรือแม้แต่การติดตามข่าวสารเกี่ยวกับคดีอาญาต่างๆเนี่ยมีความเข้าใจในมิติของกระบวนการมากขึ้นไปอีก
แน่นอนค่ะ และถ้าจะให้ลองคิดต่อไปอีกนิดนะคะ ในโลกยุคปัจจุบันที่อะไรอะไรมันก็ซับซ้อนขึ้น การก่ออาชญากรรมก็เหมือนกันค่ะ ลองนึกถึงคดีพวกฉ้อโกงออนไลน์ ที่มีผู้เสียหายกระจายอยู่ทั่วประเทศเลย หรือคดีฟอกเงินข้ามชาติ หรือแม้แต่การทำผิดบนโลกเสมือนจริง ที่มันแทบจะไม่มีขอบเขตทางกายภาพเลย การนำหลักเกณฑ์เรื่องเขตอำนาจศาลที่เราคุยกันวันนี้ ที่มีมาแต่เดิมเนี่ยมาปรับใช้ แล้วก็ตีความให้มันเข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ ที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา ก็ถือเป็นความท้าทายที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่นักกฎหมาย รวมทั้งศาลยุติธรรมเองก็คงต้องขบคิด แล้วก็พัฒนากันต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ ว่าจะทำยังไงให้การกำหนดศาลที่มีอำนาจเนี่ย มันยังคงไว้ซึ่งความยุติธรรมแล้วก็ประสิทธิภาพสูงสุดในโลกที่ไม่เคยหยุดนิ่งใบนี้ได้ค่ะ
หากคุณชอบความรู้ดีๆ แบบนี้ โปรดกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ